มิ้นซื้อมาเทียบเลยวันนี้ว่าจะลองชิมแบบเทียบดูเลยว่ามันเหมือนแค่ไหนนะทุกคน หน้าตาน่ากินมาก อร่อย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมินเพิ่งไปเวทมา ก็จะใส่ชุดออกกำลังกายมาแล้ว รู้สึกไม่ชินเลยมันดูเซ็กซี่กว่าปกติ โอเค มินว่ามินใส่เสื้อหน่อยดีกว่า ไม่งั้นมันจะโป๊ไปนิดนึง ทำอะไรคุณเอิร์ธ
ยืดแขนไม่มีอะไร
วันนี้นะคะ เดี๋ยวมินจะมารีวิวขนมคลีนที่กำลังชอบอยู่แล้วต้องมีติดบ้านนะ ซึ่งทุกอันคือไม่มีน้ำตาลหมดเลย เพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่มินตัดน้ำตาลไปอ่ะมินก็กินขนมที่ไม่มีน้ำตาลมาตลอดเลย แล้วมันก็ชินไปแล้ว แล้วก็อร่อยด้วยนะ วันนี้ก็เลยอยากมารีวิวว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่มินกำลังกินอยู่ มาเริ่มที่อันแรกกันเลยดีกว่า หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้มินชอบกินฟักทองมากๆ จนหลายคนทักมาเตือนว่าระวังตัวเหลืองนะ เพราะว่าถ้าเรากินพวกฟักทองหรือมะละกออะไรพวกนี้เยอะไปมันจะทำให้ตัวเหลืองได้ใช่ไหม แต่ว่าล่าสุดก็ยังไม่เหลืองนะ ก็จะกินไปจนกว่าจะเหลืองแล้วค่อยเลิกนะ อันนี้ก็คือฟักทองที่มินกำลังชอบมากๆอยู่นะทุกคน คนทักมาขอยี่ห้อบ่อยมาก เป็นของ Clean Paradise ฟักทองลีนรส original นะคะ อันนี้คือเป็นฟักทองอบกรอบเฉยๆแบบไม่ปรุงอะไรเลยนะ มันมีน้ำมันนะ คือใช้น้ำมันคาโนล่า แล้วเขาก็รีดน้ำมันออกแล้ว มินว่ามันโอเคแหละ มินกินสักประมาณวันละเกือบถุงได้อะแบบต้องห้ามใจตัวเองว่าหยุดก่อน รสโนริสาหร่าย อันนี้อร่อยมาก จนไม่ต้องกินเลได้เลย มันเหมือนเลสาหร่ายมากๆ นี่ มินซื้อมาเทียบเลยวันนี้ว่าจะลองชิมแบบเทียบดูเลยว่ามันเหมือนแค่ไหนนะ แต่ว่าอันนี้มันลีนกว่า มันก็ดีกว่าแหละ นี่ก็จะหน้าตาเป็นฟักทองแห้งๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีสาหร่ายโรยมา มีเครื่องปรุงรสโรยมา อันนี้เขาบอกว่าไม่มีน้ำตาล ไม่เนย ไม่ไข่ ไม่น้ำปลา ไม่ใส่ผงชูรส แล้วก็ไม่เติมแป้ง คุณเอิร์ธ คุณเอิร์ธทำไมคุณไม่ปิดโทรศัพท์
เอาละครับ
คือถามว่ามันต่างจากเลไหม มันก็ต่างแหละ เพราะว่าฟักทองมันจะมีความแข็งกว่ามันฝรั่งหน่อย คือถ้าเทียบกับความดีต่อสุขภาพอะยอมเลยจริง อันนี้ที่มิ้นจะเปิดก็คือเพื่อชิมเฉยๆนะคะ ว่ารสชาติมันต่างกันยังไงบ้าง มินไม่อยากกินนะ มินไม่ได้อยากกิน เราจะชิมแค่ชิ้นเดียวแล้วเราจะจบ มันน่าหยิบอีกชิ้นมากเลย โอเค พอได้มาเทียบรสชาติจริงแล้วมันไม่ได้เหมือนขนาดนั้น แต่แบบอันนี้มันก็ถือว่าอร่อยพอๆกับเลเลยนะ นี่ก็อร่อยอยู่ดี อร่อยอยู่ดี มินจะบอกว่าเราไม่ควรกินบ่อยนะคะทุกคน เพราะว่าถึงมันจะดีแค่ไหนถ้าเรากินเยอะไปน้ำหนักก็ขึ้นได้อยู่ดีนะ แล้วก็มีอันที่เป็นรสมะเขือเทศ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน คือถ้าอันเมื่อกี้เทียบกับเลสาหร่ายอ่ะ อันนี้มินอยากเทียบกับขนมมะเขือเทศอ่ะ หน้าตาก็เหมือนเมื่อกี้เลย จะเป็นฟักทองแห้งๆกรอบๆ แล้วก็ปรุงรสมะเขือเทศ อร่อย แล้วสิ่งที่ประเสริฐมากๆของฟักทองคือมันเป็นแป้งที่แคลต่ำมากเลย ถ้าจำไม่ผิดนะทั้งถุงเนี้ยประมาณ 250 แคลมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ไปต่อกันค่ะทุกคน ของ Eat This Not That Brownies Nama Way อันนี้เป็นลาวาเค้ก นี่ก็ไม่ใส่น้ำตาลเลยเหมือนกัน ก้อนหนึ่ง80 แคล คือหลักๆเป็นแป้งอัลมอนด์ แล้วก็ใส่เป็นเวย์ช็อกโกแลต เป็นเค้กบราวนี่ที่มีโปรตีน 12 กรัม ซึ่งเยอะมาก มินว่าดีมากเลย แล้วก็ใส่หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะคะ ไม่ หน้าตาเป็นแบบนี้ กินเลย มันอร่อยมาก นี่คือดื่มด่ำเลยอะอันนี้นะใครได้ลองก็ชอบ คือมันจะมีเนื้อความเป็นเค้กแค่รอบนอกอะแล้วข้างในมันจะเป็นนุ่มๆของลาวาหมดเลย แต่อันนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งมินว่ามันหวานไป อันนี้เขาใส่หญ้าหวานแล้วมินรู้สึกว่ามันหวานไปนิดนึง เคยมีช่วงหนึ่งที่ไม่รู้ว่าสารให้ความหวานมันอันตรายยังไง แล้วมินไปกินเยอะแล้วมันกลายเป็นทำให้มินโหยขึ้นอะตอนนี้มินก็เลยมีความกลัวๆนิดนึง กลัวขนมบางชนิดที่ใส่สารความหวานมาให้เยอะเกินไปอะไรเงี้ย กลัวมินจะไปโหยแบบนั้นอีก แต่ก็อร่อยมากอยู่ดี ชิ้นต่อไป อันนี้เป็นของ Lean at จันนะคะ มันมีชื่อว่าจันจ๋าไก่หยอง จันจ๋าไม่ใช่ขนมที่มีอยู่แล้วนะ มันคือขนมที่แบรนด์นี้คิดค้นขึ้นมาเอง แล้วก็เป็นแป้งสูตรพิเศษของเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะมีหลายไส้ มีทั้งไส้คาวไส้หวาน แต่ที่มินชอบที่สุดจะเป็นไส้ไก่หยอง ซึ่งมันอร่อยมากทุกคน มันจะมีความหนึบหนับในปากอะแล้วไส้ข้างในก็จะเป็นไก่หยอง ซึ่งเขาให้ไก่หยองมาเยอะมาก ถึงจะเป็นขนมคลีนก็ตามนะทุกคน ถึงจะไม่มีน้ำตาลก็ตาม มันก็ยังอร่อยและฟินได้มากๆเลยอะคือแป้งข้างนอกมันหนึบหนับแล้วก็หวานกำลังดี เขาใช้อิริทริทอลแทนน้ำตาลนะคะ อร่อยเอาป่ะจันจ๋า ดีมาก
ของโปรดเขาเลยอันนะเวลาออกกำลังกายมันต้องกินโปรตีนถึงใช่ไหมจันจ๋าเป็นแบบเป็นขนมที่ได้โปรตีนด้วย
ต่อไปเป็นไอติม cookie and cream หน้าตาเหมือนไอติม cookie and cream ปกติเลย แต่ว่ารสชาติมันจะหวานน้อยกว่า มันอร่อยมาก หลายอย่างนี่เป็นงี้จริงนะ พอเริ่มแล้วหยุดไม่ได้ โห มันเหมือนไอติม cookie and cream ปกติเลยอะ โอเค แค่นี้ก่อน เพราะเรามีอีกหลายอย่างที่ต้องชิม ไม่รู้ทำไมมันถึงพูดว่าชิมนะ ทั้งๆที่มินก็กินมาหมดแล้วนะทั้งหมดเนี่ย <laughs> ต่อไป อันนี้มินชอบเพราะว่ามันหาซื้อได้ง่ายสุดในบรรดาทั้งหมด เพราะมันมีขายที่ท็อปด้วย อันอื่นเหมือนจะต้องสั่งผ่านไลน์ผ่าน IG อะไรอย่างนี้ แต่อันนี้มีขายที่ท็อปเลย เป็น Prize ข้าวกล้องพองอัดแผ่น มีหลายรส แต่มินชอบชีสกับ sour cream สุด ได้แล้ว มันจะหน้าตาแบบนี้ เป็นเหมือนข้าวแหละที่พองแล้วก็อร่อย เตาครีมอร่อยมาก ถ้าถามว่ามันรสชาติเหมือนอะไรมันเหมือนไรซ์เค้กอะที่ปรุงรสเข้าไป ถามว่ารสจัดไหมอันนี้ค่อนข้างจืดเลย แต่มินว่ามันก็ดีต่อสุขภาพดี อันนี้อร่อย โอเค แล้วนั่นก็คือขนมหลักๆที่มินจะมีติดบ้านไว้นะคะ ช่วงต่อไปนะคะจะเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยที่มินเพิ่งซื้อมาลอง ยังไม่รู้ว่าอร่อยไหม แต่ว่าไม่มีน้ำตาลเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาชิมไปด้วยกันเลยดีกว่า เพิ่งซื้อมาเลยแบบบางอันน่ากินมาก อันนี้เป็นบานอฟฟี่ทุกคนมินชอบบานอฟฟี่มาก แล้วก็ไม่ได้กินมานานมากเลยเพิ่งมาเห็นอันนี้ แล้วก็เป็นวีแกน แล้วก็ไม่มีแป้ง แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วย ข้างล่างก็คือจะเป็นเหมือนเป็น crumble เป็นขนมปัง มีกล้วยๆตรงกลาง แล้วข้างบนก็เป็นวิปครีมนะคะ ชิมกัน อธิบายรสชาติไม่ถูกเลย คือมินรู้สึกว่าบานอฟฟี่ปกติมันจะมีความเนื้อแน่นๆ นุ่มๆกว่านี้อะแต่พออันนี้มันเป็นคลีนปุ๊บทุกอย่างมันเลยรู้สึกเหมือนเบาไปหมดเลย แต่รสชาติเหมือนนะ ถือว่าอร่อยเลย อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้ แต่ยังชอบไม่สุด เหมือนมันมีส่วนหนึ่งที่เป็นช็อกโกแลตที่มันติดขมไปนิดนึง แต่ว่าของคลีนก็เป็นอย่างนี้แหละ มันไม่ควรหวานมากอยู่แล้ว ถือว่าโอเคนะ มาต่อที่บราวนี่ไร้แป้งไร้น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวนี้เห็นมีบราวนี่หลายยี่ห้อมาก เป็นแบบ
ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล ก็เลยซื้อมาลองดูเทียบรสชาติ เพราะแต่ละอันจะรสชาติไม่เหมือนกันเลย บางอันก็ใช้ฟักทองเป็น base บางแบรนด์ก็มีใช้ผักโขมมาทำบราวนี่ด้วยนะ แปลกมากเลย
มันก็จะรสชาติต่างกันนิดหน่อยเพียรอยากชิมด้วยกันเปล่า บราวนี่ไร้แป้งไร้น้ำตาล อันนี้ของโซคาเฟ่อัลมอนด์ป่นและดาร์กช็อกโกแลต 99%
Dark choc 99%
มิ้นเคยมีประสบการณ์กับดาร์กช็อก 99% คือช่วงเดือนที่แล้วอยากกินช็อกโกแลตมาก
นี่นี่นี่
แล้วตอนนั้นก็เดินอยู่ในฟู้ดแลนด์แล้วก็แบบจะมีอะไรที่เราพอกินได้บ้างอะไรเงี้ย ถ้าดาร์กช็อก 70% น้ำตาลมันก็เยอะไปหน่อยก็เลยเนี่ย อ่ะ จัดเลย 99% มาชิม
เหมือนกินกาแฟบดเปล่าๆอะ
นี่คือสีดาร์กช็อกที่แท้จริงนะ ที่เห็นว่าสีน้ำตาลคือแบบ คือมันผสมหลายอย่างอะแต่อันนี้คือแบบ pure ๆ แล้วพอมันกินเข้าไปได้แบบ เฮ้มินขออนุญาตกินชิ้นเท่านี้นะคะ เพราะรสชาติมัน Amazing มากจริง เอานี้มากบดีกว่า นี่ก็มีดาร์กช็อก 99 งั้นมิ้นเดาว่าที่เป็นเม็ดๆเนี่ยคือดาร์กช็อก 99 อันนี้เนื้อแบบเป็นเนื้อเค้กเลย
Test หน่อย test หน่อย
มิ้นมันไปปนกับความขมเมื่อกี้แล้วมิ้นงงอ่ะ
อืม อันนี้ค่อนข้างไปทางขมเข้มๆเลยแต่กินง่ายนะ
อันนี้เนื้อเป็นเค้กค่อนข้างไม่หวานเลยนะเนี่ย อันที่กินไปอันแรกอันนั้นเนื้อจะค่อนข้างเป็นลาวานุ่มๆ อร่อยคนละแบบ บราวนี่มีหลายแบบจริงต้องลองให้ครบ มาลองขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็มดีกว่า นี่ก็เพิ่งซื้อมา เป็นของลีนแอดจันเหมือนกัน แบรนด์ที่ทำจันจ๋า แต่นี้เป็นขนมเปี๊ยะ อันนี้ก็ไม่ใส่น้ำตาล แล้วหน้าตามันน่ากินมากทุกคน หน้าตาน่ากินมาก เหมือนแบรนด์นี้เขาจะมีดีที่แป้งนะ นี่นะคะ ขนมเปี๊ยะ นี่นะ แป้งมันยืด นี่แล้วข้างในก็จะเป็นไส้ไข่เค็ม อันนี้ดีมาก แป้งเหมือนแป้งจันจ๋าเมื่อกี้เลย คือแป้งมันจะมีความหนึบๆ แล้วมันจะเคี้ยวสนุกอะแล้วไส้ข้างในก็คือเป็นไข่เค็มแท้ๆเลย กินเข้าไปรู้สึกได้เลยเป็นไข่เค็มแท้ แล้วก็ไม่หวาน อันนี้ต้องหยุดดื่มด่ำเลยอะแคล67ต่อชิ้นถือว่าโอเคเลยนะ กับการที่มีไข่แดงด้วยอะรู้สึก appreciate อะการที่มีหลายแบรนด์ที่มาทำขนมคลีน มันทำให้การรักษาสุขภาพเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นมากเลย มันอร่อยมาก ต่อที่อย่างสุดท้ายนะคะ วันนี้มินมีความสุขมากเลย อันนี้เป็นของปั๊มกินจู ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม หรือปั๊มกินจุ ไม่แน่ใจ เป็น soft cookie chocolate chip แบรนด์นี้มิ้นเคยกินมาแล้วหลายอัน คือเขาจะดังบราวนี่ฟักทองของเราก็ไม่มีน้ำตาลแล้วก็แคลต่ำแล้วก็อร่อยมาก คือใช้ dark choc แบบ pure ๆเลยไม่มีน้ำตาลแน่นอน แล้วก็เขาเพิ่งออก soft cookie มาใหม่เป็น chocolate chip แล้ววันก่อนก็เหมือนแบบเป็น LINE Official ส่งมาบอกว่าเหลืออีกไม่กี่กล่องจะหมดแล้ว แล้วมินก็กดสั่งไปเลย อันนี้เป็น soft cookie ที่ทำมาจากฟักทองนะคะทุกคน นี่หน้าตา นุ่มแน่นมาก น้องตัวอ้วนมากอันนี้ กลิ่นเหมือนมีลูกเกด ทำไมมันมีกลิ่นเหมือนลูกเกดให้พี่ลองชิม แต่หลายอย่างของแบรนด์นี้อร่อยมากจริงๆนะทุกคน
เหมือนเค้กกล้วยอะแต่ว่าเป็นคนไม่ชอบลูกเกดอะพูดยาก
มินไม่ชอบลูกเกดใช่ อันนี้ไม่ค่อยโดน
ใช่แต่ถ้าคนชอบลูกเกดอาจจะชอบนะเพราะเราว่าจริงๆเนื้อดี
แต่ทุกอย่างของแบรนด์นี้อร่อยหมดเลยนะ เดี๋ยวไปหยิบมาเป็นหลักฐาน นี่มินกินจริงๆนะ ซื้อติดบ้านไว้เลย ของแบรนด์นี้อร่อยมาก ฟักไข่ ที่ชอบคือรสไข่เค็ม ฟักทองผสมไข่ขาวแล้วมันจะออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้แล้วแคลต่ำมาก อร่อยมาก แล้วก็มีลูกเดือยด้วย อันที่เป็นรสชีสอร่อยมาก แต่ว่าอันเนี้ยไม่โดนใจจริงๆ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่อย่างอื่นนะอร่อยมากจริงๆนะ จบแล้วนะคะกับการรีวิวขนมคลีนของมิ้นท์ในวันนี้ ก็ยังฟินเหมือนเดิมวันนี้ฟินมากเลยจริงๆ แต่กินขนมเยอะมาก ขนมคลีนก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะสำหรับคนที่คุมน้ำหนักอยู่แล้วอยากกินอะไรที่ให้มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยหน่อยพวกนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีมาก แต่ว่าวันไหนที่มิ้นเผลอกินเยอะไปมันก็มีผลเสียอะไรสักอย่างอยู่ดีอะถึงมันจะเป็นขนมที่เขาตั้งใจทำให้มันดีต่อสุขภาพจริงอะเพราะฉะนั้นมิ้นแนะนำให้มีมันไว้อยู่ในไดเอทได้ 10-20% อะไรอย่างเงี้ยแล้วที่เหลือเราควรกินจากอาหารจริงๆจากธรรมชาติจะดีที่สุดนะคะ มันจะทำให้เราอิ่มนานกว่าด้วยเนาะแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไปติดรสชาติความหวานอะไรมากนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าสารให้ความหวานอะถ้าเรากินเยอะเกินไปมันจะทำให้เราโหยได้นะก็ทุกอย่างควรกินแต่พอดีจะดีที่สุดนะคะทุกคนแต่ใดๆก็ตามขนมทุกชิ้นคืออร่อยมากและดีใจที่บนโลกนี้มีขนมคลีนและดีใจที่มีหลายแบรนด์ที่ตั้งใจทำขนมดีๆออกมามากๆมันสุดยอดมากค่ะ
จะอุดหนุนต่อไปมันดีมากสุดยอด
โอเคค่ะทุกคน เราไปเข้าสู่ช่วง shout out กันเลยดีกว่าค่ะ มา shout out กันนะคะ คนแรกนะคะคือคุณ CBF ซ่า ปกติก็ไม่ได้เป่าผมนานขนาดนั้นหรอกแต่ดูคลิปพี่แล้วนานเฉย <laughs> อันนี้น่ารักมากเลยมาจากคลิปGet Ready With Me 40 นาทีนะคะ ดีใจมากเลยที่คนชอบคลิปนั้นมันแบบดูเพลินๆดีเนาะมินนั่งดูแล้วยังรู้สึกเหมือนมีเพื่อนนั่งเป็นเพื่อนเลยทั้งนั้นที่คนในจอนั้นหน้าเหมือนเรางงไหม แล้วคนที่สองนะคะคือคุณ I am Emmy ชอบคลิปแบบนี้มากเลยพี่มิ้นยาวๆไปไม่เหงา ดีใจที่ชอบนะคะ และคนสุดท้ายนะคะคือคุณทาจือบาบลาเห็นพี่มิ้นดื่มน้ำต้นคลิปนี่ต้องดื่มตามเลยค่ะพออ่านอันนี้แล้วอยากกินน้ำเลย กินน้ำเยอะมากเลย การดื่มน้ำเยอะๆเป็นสิ่งที่ดีนะคะทุกคน ก็จบแล้วนะคะกับช่วง shout out แล้วก็จบแล้วด้วยกับคลิปในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ มันเป็นสิ่งที่มิ้นกำลังอินในตอนนี้มากจริงเนี่ยก็คือการกินนะ ช่วงนี้แบบมีความสุขกับการกินมากอะทุกอย่างเลยอะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอะรู้สึก appreciate กับอาหารดีๆบนโลกนี้มันฟังดูเวอร์มากเลยแต่มิ้นมีความสุขกับการกินมากในตอนนี้ แล้วก็น้ำหนักมิ้นอะตอนก่อนเริ่มออกกำลังกายมิ้นประมาณ 40 แต่ตอนเนี้ยมิ้นหนักจะ 47 แล้วอะซึ่งมันเป็นน้ำหนักที่มิ้นรู้สึก healthy ที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยอะมีความสุขกับการกินต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย